ไม่ไม่ได้ช่องไอ้นี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อย่าเป้าตาเจ้าอย่าเป้าเว้า
กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่อง
เป้าเว้าไปมันก็เปิดเสียง
ยายน้อยพารวย
กล่องมาเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อีกกล้องหนึ่งว่าท่านได้มากำลังมา
โอ้
จัดฉากกัน
บ่บ่หน่วยก็มาแปลมาทำไม
เดี๋ยวพูดกำลังมา
ดิไปเปิดกล้องสั่น
ใจเย็นใจเย็นถ้าพร้อมกัน ผู้เว้าเพิ่นจังบ่ได้เว้าหลายรอบเมื่อย
คุณพ่อชื่อหยังคะคุณพ่อชื่อหยังคะ
อืม
คุณพ่อเพิ่นไปขอยามใดเพิ่นได้ยามนั้น
บ่
มันน้ำท่วมขอ
ตอนนี้ได้แล้วยังคะนี่
บ่ได้ลงไป
ดีแล้วว่าไปอะเนาะ
ได้แล้วบ่คะพ่อ
พี่น้ำ
บ่ได้ลงไปว่างั้นบ่ทันลงไป
ต้องขออัน
ยังบ่ท่านได้ไปบ่คะ
มาอยู่ตรงนั้นข้างในหันอยู่หัน
บ่
บ่ท่านได้บ่ตัวเลขนี้แนวทางนี้ได้ไปคะ
เรือว่าว่าว่าน้ำ
บ่ครับเพราะว่าบ่ทันได้ลงไป
เดี๋ยวเฮาไปเต็บ
อื
เดี๋ยวให้ไป
แบบแตะเงิน
ม
งวดที่แล้วหันได้อยู่
ย่างบ่ได้บ้า
งวดที่แล้วได้อยู่
ได้ตัวใดคะงวดที่แล้ว
ได้เจ็ดหนึ่ง
บ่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 เอาเอาต่อเลยครับ
โอ้
ได้เจ็ดหนึ่งเลยติพ่อ
เจ็ดหนึ่ง
ไปขอยามใดหันว่าได้มันบ่พอคันได้
อืม
ได้
ไป
เดี๋ยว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 
ผมไปสองเที่ยแล้วได้ได้
ให้ผู้สัมภาษณ์บอกแห้งๆเนี่ย
ได้สองเที่ย
พอเว้าแห้งๆได้พ่อ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีหลวงปู่
แต่เว้าดังๆเลยเนาะพ่อ
เนี่ย ดังๆเลย
โอ้โห
แต่เว้า
เสียงมัน
คน
ดังๆมันว่าขอกล้องมันจะได้ยินพ่อ
เขา มันมันมันเสียงบ่เขา
คนเว้าว่าดังเด้ผมเว้าว่าดังเด้
เออ เออเว้า
บอกดังๆเลยครับบอกดังๆเลยเอามามาเข้ามาไปนี่
มามาเจ๊ตัว
ไปไป ไปผู้ใดมาแล้วไปขอพรน้ำเพิ่นเด้
บ่บ่
อย่าพึ่งค่ะอย่า
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมามาเลยครับ
อ่า
ขอจังใดแน่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่มไว้
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
วิธีขอพรนะคะ
ผู้ใดมาแล้วให้ไปเที่ยวหาเอ่อพ่อปู่อือลือซะก่อนไปขอพรขอสุขขอลาภ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม
เพิ่นก็ให้ก็ได้ เออเพิ่นก็ให้อีหลีเพิ่นแม่นอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เออว่าแต่เฮามีศีลธรรมในตัวเฮา
ค่ะ
เออนะมีศีลห้ามีศีลแปดในตัวเฮาให้ไปคารวะซะก่อนจังกลับ
อืม
เด้อพี่น้อง เออเนี่ยพอปู่อือลือเนี่ยคัก
ค่ะ
ไปคารวะหมองใดคะ
อีหลี เออไปศาลก็ได้บ่ไปดอนก็แต่อยากไปดอนก็ขี่เรือข้ามไป
อืม
ห้าสิบบาท
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรือแม่ติ๋ม
ค่ะ
ถ้าถ้าบ่ไปดอน
ถ้าบ่ไปดอนก็ลงไปไอ้ที่ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ศาลปู่ลืออยู่บึงโขงหลงเด้อ
อ๋อค่ะ
พี่น้องเฮาเด้อไปผูกคอต่อแขนไปเสี่ยงซัมซี่เด้อ
ค่ะ
สุดยอด
อ๋อ
ค่ะ
มันจะ
เคยไป
สุดยอดเลย
มีมันจะ
มาแล้วแม่น
ครับ
มีองค์เศรษฐีนี่
บ่ค่ะ
ครับ
ลุมีองค์เศรษฐีที่ว่าเพิ่นหลวงแล้วมันจะมีลูกบอลเป็นตัวเลข
เอ่ออันนั้นก็ผมก็บ่รู้จักเพราะว่าผมเสี่ยงซัมซี่เอาเอาโศกก็ซื้อ้
โอ คุณพ่อเจียง
โอ้
ก็ได้
เจียมจี้
ครับ
เซียมเซียมซี่
ครับ
ไปอธิษฐานขอปูเพิ่นเหรอคะ
เสี่ยงซัมซี่ครับ
อืม
ครับได้
ค่ะ
ถือไอ้รางวัลที่สี่เทยหนึ่ง
บอกคะ
รางวัลที่สี่แล้วก็มาถือไอ้เลขล่างหันนับเทียบบ่ได้
อื
าดขนาดนั้นเนี่ย
อืมสาธุเนาะค่ะเนาะ
บ่เชื่อบ่ได้
โอ
จ้าข้ออนุญาตถามนะจ้ะเด้องวดนี้มีในใจไปจ้ะ
งวดนี้หั่นบ่ทันได้ไป
เตรียมจด
ผมผมยังยากอยู่ผมบ่ทันได้ไป
แต่ว่ามีตัวอีพ่อมักบ่
ผมว่ามันสิ
คุณพ่อ
จั่งใดแนแนวเฮาก็บ่เห็นโตเนาะเฮาก็สิเว้าลวงไปต้องไปขอนำเพิ่นล่ะไป
มาตัวใดคาดว่า จ้า โอ
ไปขอนำเพิ่นซะก่อน้
อืมแต่ว่า
แต่
ไป
บ่
ว่าเลขมากกับท่านไหนมีบ่
ขอย่ำใดใดตัวนั้นเนาะจ้ะเนาะ
ได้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 บ่มีผิด
เลขมากมีไปบ่
เลขมักอีพ่อซื่อๆนี่มีบ่
ในใจมีไป
เลขอันนี้เลขอีพ่อพ่อมักหกมักแปดไปจังซี่ล่ะ
โอ้มักหกมักแปด
โอ้มาหกมาแปด
อืม
เรื่องมักเด้
มาหกมาแปดนี่ยิบใส่กันบ่จับคู่กันบ่คะหรือว่าจังได
มันจะมาคนละโตก็บ่จักมันสิติ้ด
โอ
มันเป็นเลขติดนะ
มันสิกอดกันมาหรือ
เลขติด
มันเป็นเลขติด
บ่ก็บ่รู้
มันเป็นเลขติด
ค่ะ
อืม
เป็นเลขติด
บ่มันปู่อือลือบอกเด้เนี่ย อันนี้ผม
ผมมักเออ คุณพ่อหยังค่ะคุณพ่อ
ผมชอบส่วนตัว
อ่าคุณพ่อวิรัตเด้อ
คุณพ่อ
คุณพ่อ
พ่อวิรัต
วีรัตน์
วิรัตนะคะเนาะ
คุณพ่อวิรัต
พ่อวิรัต
วิรัตวิรัต
วิรัต
บ่แมันวิรัตแต่วิรัต
วิ
วิ
รัต
รัต
เออ
มักหกกับมักแปดเนาะจ้ะเนาะ
พอวิรัตฟันแม่น
ส่วนตัว
จ้ะมักส่วนตัว
ยังไม่ทันได้ขอชอบส่วนตัว
แต่ว่าเคยไปขอน้ำปูอือลือนี่ได้ตลอด
เคยไปได้ได้บ่ไม่พลาดเลย
อืม
ไปย่ำใดได้ย่ำนั่น
อยู่ศาลไงนี่บ่ครับ
เออไปจุดธูปก็เรา
อยู่ศาลนี่บ่
ขอครับอยู่ศาลอยู่บึงหั่นนี่นะ
โอ้ทางของเทศบาลเฮานี่
ครับ
โอ้
หมองที่เฮาเพิ่นบอกเฮาไปไหว้บ่
ศาลใหญ่บอกเฮาไปว่าหั่นล่ะเฮาไปก่อนสิฮอดท่าเรือนั่นล่ะ
ครับ
อืม
บ่
พญานาคใหญ่
บ่ได้ลงไปท่าเรือ
อืม
อันผมไปแต่แค่ศาลนี่
อืม
อืม
ไปฮอดแต่ศาลก็
อันศาลตรงที่ว่าเพิ่นบวงสรวงมื้อนี้บ่หรือศาลหม้องใด
บ่บ่
สารใหญ่
บ่
บ่บ่บ่
ของอยู่
ร้านไง
หมองที่เฮาเลี้ยวรถ
เขาจอดรถเลี้ยวหันเด้สิลงไป
อ๋
พญานาคใหญ่
ท่าเรือแล้วล่ะ
อค่ะ
อืม
อืมนั่นล่ะ
เฮาขึ้นไปหม้องนั้นติล่ะไปขอ
ประตูโขง
แม่นไปขอตัวบัน
บัดนี้
ครับผม
เอาเขาก็ผ่านน่ะอยู่เฮาเมียเฮียนน่ะ
ถ้าเมียเขาพานหันก็เอาแวะอันนะเอา
อืม
เฮาก็
เออก็
คลิป
แวะหันก็ได้
แวะเอาแล้วก็จังไปก็ได้ ยังลวงเมียก็ได้
เออ ไปแบบเพิ่นมานี่
งวดก่อนก็ไปแวะเอาแล้ว
ว่ากลับล่ะอืม
อืม
อ๋อก็
แต่แต่ว่าไอ้เลขในใจนี่ก็คือเป็นหกกับเป็นแปดเนาะค่ะเนาะ
ติดหกติดแปด
ครับผมก็ว่ามัน
ติดหกติด
ติดหกติด
สิมา
แปด
แปด
จั่งซั้นล่ะ
มักคือว่าบอกง่ายๆกับวิ่งวิ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะจ้ะ
ครับ
สำหรับเลขติด
แต่ว่าขันอยากจับใส่กันก็ได้
เลขติด
เลขติดคุณพ่อนี่ เข้าทุกงวดบ่พ่อจ๋าขออนุญาตถาม
มันก็เข้าเดะล่ะ
โอ
ว่าหั้นผมว่ามีแปดมันก็สามแปด
้
อืม
อืม
เลขติดนะ
ค่ะ
มันมีสูตรเฮ็ดอยู่เดะ
สูตรใส่ละสูตรเฮ็ดสูเบิ่งได้เป็นหยัง
มันมีสูตรเฮ็ดอยู่เดะบางคนสิไปเบิ่งอยู่
เอาเนี่ย
เอ
รอ
อเนี่ยเนี่ยเอา
โอ้ย
ช็อตเด็ดช็อต
เอา
มี
เด็ด
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
สูตรก็บ่บอก
อืม
พี่น้อง
เด้อ
อืม
FC เอ้ยบัดที่นี่
เก่งเลข
ช็อตเด็ดค่ะ
สูตรค่ะสูตรสูตรของคุณพ่อหยังก่อนค่ะ
สาม
คุณพ่อวิรัต
วิรัต
คุณพ่อวิรัต
คุณพ่อวิรัตเนาะค่ะเนาะ
อืม
จ้าสูตรสูตร
วิรัต
ช็อตเด็ดค่ะพี่น้องช็อตเด็ด
โอ้โห
สามแปด
เข้าทุกงวดพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้หั่นตัวนี้สามแปดตัวนี้เจ็ดสอง
ค่ะ
สาม เออศูนย์นี่ตัวหนึ่งหวย นี่ นี่ตัวที่ติด
เขียนตัวใหญ่ๆนะพ่อ
อ่าตัวที่ติดเด้อนะผมเขียนไว้
เอาเอาคุณพ่อคุณพ่อ
เอาใส่เอาใส่นั่นน่ะ
คุณพ่อใส่ใส่เจ้าของ
ฮะ
เจ้าของ
นั่นแหละ
แล้วก็สรุปเอาสีแดงยิงยิงเอาสีแดง
เงี้ย เอาคุณพ่อจ้าเอานี่เอานี่เอานี่มันจังค่อยแล้วเขียน
เอาเอาสีแดงสีแดงให้สรุปเขียนตัวใหญ่ๆให้นะคะพ่อ
มันจังค่อยแดงเพอเวอร์
คือสรุปได้ตัวใดเขียนเลยค่ะเลขสูตร
ค่ะ
เอ่อ
เนาะค่ะเนาะ
ตอนตอนที่ก็ตัวกลางมันสิติดเด้
อืม
โอ
ตัวกลางนี่คือตัวใดพ่อ
้
นี่นี่นี่ตัวอยู่กลางมันมันสิติดมันสิ
ตัวเจ็ดตัวเจ็ด
เลขเจ็ด
อ๋อ
ดึงหมูมาหา
โอ
โอ้สิ้ดึงหมู่
โอ้
จ้า
มา
สิดึงมือมา
มันจะดึงหมูมาหามันเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้สิดึงมือมาหาเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
นี่หรือจะเป็นนี่น้องกับไอ้เขาก็ไปจักนี่
อืม
อืม
อันนั้นสามยังพ่อ
เออ
สามสี่
สามสี่
นี่ตัวนี้
สามสี่บ่
สามสี่
อันตัวนี้ไว้ให้ถิ่มด้วยนี่
อ่าพ่อพ่อเอาสีแดงๆ
สามสี่กับห้าหก
เอออันนี้
เขียนเขียนไม้ในหน้าพ่อ
อันนี้ไว้ให้ถิ่ม
อ๋ออันต้นต้น
โอ้เจ็ดแปด
อันนี้ไว้ให้ถิ่มเห็นว่า
โอ้
พ่อขอ
สี่แปดเอ้า
พ่อพ่อจ๋าพ่อจ๋าเอาเอาไปลงหาเจ้าเลยนะตัวนี่นี่
อนุญาตให้พ่อเขียนเขียนเขียน เขียนโตวบ่ให้ทีมเขียนลงหันได้บ่ค่ะ
เขียนลงหันพ่อเอาตัวง่ายๆโลด
อ่าเขียนตัวใหญ่ๆที่เขียนคำ
เอาเอาสีแดง
เออ
ว่าอันอันที่ว่าบ่
สีแดงเอาสีแดง
สีแดงเอาสีแดงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอา
ให้ทีม
สีแดง
สีแดง
อ่าบ่ให้ทิม
เท่านั้น
เออ
เออแล้วพ่อจ๋า
อ่า
ไม่ทิมหรือว่าระว่างก็ได้ค่ะ
อันนี้คือตัวบ่ให้ทิมเด้อจ้าเด้อ
ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้น
อ่าหก
ห้าหก
ครับ
อันใหญ่กว่านั้นจังนิดนึงนึง
ผมสิบ่กลับให้เด้อ
บ่ต้อง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ่ต้อง
ค่ะบ่
เขียนตัว
กลับก็ได้
ผมสิ
ใหญ่ๆ
พ่อ
บ่กลับให้
อีกพ่อ
บ่ตัด
เป็นเลข
ตัว
ใหญ่ๆๆๆครับ
สูตรเด้อจ้า
ใหญ่
จักสาม
เด้อ
เอาใหญ่ๆเลยพ่อพ่อพ่อเอาใหญ่ๆเนี่ย
แถวพุ่น สามแถวพุ่น
สามสี่เอ่อ
ผู้เบิ่งคนตาบ่เห็นหุง
บ่ได้สามแถวพุ่นครับตัวนึง
หกสี่
หกสี่
ๆหกสี่
เออก็มาเก้าศูนย์
คือว่าพ่อแล้วจับครูให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากลับเอาเด้อใส่
เก้า
โอ
เจ้าเด้
จ้า
้ค่ะพ่อ
อ
เพิ่นบ่กลับให้เด้อค่ะเพิ่
เราบ่กลับหายให้ไปกลับเอาเอง
แปด
นบอกตัวตรง
เด้อ ค่ะท่านผู้ชม
สี่แปด
สี่แปด
สี่แปดห้าแปด
ห้าแปด
แปดห้าอันนี้กลับให้
อ่
กลับให้
คือว่า
า
ซื้อดอก
เลขในใจนี่เลยกลับให้
อ๋อขีดเข้ามานี่คือพิเศษบ่
อ่า
เน้นเน้น
พ่อ
เน้นห้าแปด
อืมนั่นก็ศูนย์
เก้าศูนย์
อ่ะตอนนี้
อ่ะ
เอา
ตอน
เอาไว้
ให้เป็น
นี้เด้อ
พ่อจ๋าถือถือใส่เอิกจะคล้องไว้
มาถือใส่เอิกเพิ่นทาย
นี่นี่ถือ
เอาเบิ่งแล้วรวย
ทำเฮ้ย
เพราะว่า
หาเก่าเจ้าอ่านให้ FC ฟังมันตัวหน่อย
อืมเออหนึ่งหนึ่งจักหน่อยเออ
เอาพ่อ อันอันแยกเป็นสองฝั่งหมายความว่าจังไหนคะ
แต่
นี่เฮ็ดพ่อเฮ็ดเป็นสองฝั่ง
อันนี้ อันนี้ล่างเฮ้ออันนี้บน
มันมันเลขลางกับบนเด้
โอ
อันหนึ่งบน อันหนึ่งล่างเด้อ
้ค่ะโอ้
อันนี้เกมบนลางลูก
อันใดบนล่างพ่อเขียนให้แน่ได้บ่
ฟัง ฟังฟังทางซ้ายนี่คือบนบ่ฟังทางนี้อีหยังนี่พ่อเขียนให้หนูแน่เขียนให้จักบานเด้อค่ะ
อืมอืมอืม เบิ่งเฮาเบิ่งดูเฮ้ย
เบิ่งเอาเด้อ
จ้า
มา เอามานี่
อะ
เอา
อ่าพี่น้อง FC คุณพ่อเราก็
มันสิ
ค่ะ
บ่เคยเฮ็ดให้
เนาะ
บ่เคยเฮ็ดให้ไผเด้อ
เบิ่งจักเทื่อเราก็
บ่เคยเฮ็
หัวกะ
คุกคุก
ดให้ไผ
เฮ็ดเทือแรกเด้อ
คักคักๆแน่ก็
เออ
ค่ะ
ธรรมดาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ธรรมดาพอเล่าก็
เราก็เข้าทุกงวด
ดีแล้วล่ะเราอนุเคราะห์ข้อมูลให้เนาะ
จ้าเราก็เข้าทุกงวด
นี่ถ้าไปแนมเบิ่งนี่ว่ามันจะเข้าบ่เนี่ยไปแนม
จ้า
อืม
เอาอันนี้ล่างเด้อรอนี่เอาเอาเฮ้ย
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เอา
จับใส่เอิก
โอ้ย
จับ
มันจะทายทำ
คือสิให้เฮาจับ
ไว้เด้อพ่อเด้อ
ค่ะจะ
คือสิให้เฮาจับเขาสิมาจับหัวเฮาบ่
บ่แล้วบอกซื้อเลย
อ่าบอค่ะอ่ะมันเป็นแนวทางค่ะ
เป็นแนวทางซื้อจ้ะพ่อ
มันเป็นแนวทาง
จับบ่
พ่อเอาใส่หน้าเอิกเลยค่ะ
คุณพ่อ
เออ
ใส่หน้าเอิก
มันหลายกล้อง
ยกขึ้นสูงๆเนี่ยเออจังสีพ่อจ๋าเอ
เนี่ยเข้ามา มันหลายกล้องเด้
อ
มันมาจับเฮ ซะเด้อ
จังสิ
เอาอ่านดู
บ่จับดอก
โอ้ย
เบิ่งแล้วรวยหาเก้าอ่านให้หมู่เพิ่นฟังนำ
อันล่างเด้อพ่อแล้วจับอันให้นะคะ จับคู่ให้ก็สิเป็นห้าหกสามสี่หกสี่เก้าศูนย์อันนี้พ่อเราไม่ได้กลับให้เด้อท่านผู้ชมไปกลับเองแล้วว่า ส่วนฟังอ่าทางขวามือของท่านผู้ชมในขณะนี้นะคะ เป็นเลขบุญ มีสี่คู่คือกันก็สิเป็นเก้าศูนย์สี่แปดห้าแปดแล้วก็แปดห้าขีดเครื่องหมายถูกตรงห้าแปดนะคะท่านผู้ชม แนวทางจากคุณพ่อวิรัต
ค่ะ
แม่นบ่คะ
ครับ
ถูกต้อง
อะคุณพ่อขอในกล่องนี้มันแนมบ่เห็นมันอยู่ไก่หมู่
โอ
อืมกล้อง้แนมบ่เห็นอืม
โอ้คุณพ่อเราเป็นอันเราคำนวณเนาะเราคำนวณเขาทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
อ่าค่ะ
โอ้
เขา
ค่ะ
กาแฟออก
ทุกงวด
เขาทุกงวด
อากาศไปน้ำเด้อ
นี่เด้อค่ะคุณ
เขาทุกงวด
จ้าคุณพ่อขอถามหน่อยค่ะ
พ่อเพิ่นคำนวณเลข เองก็เป็นเด้อค่ะ
คุณพ่อ เฮ็ดคำนวณเองนี่คือถือทุกงวดแม่นบ่ค่ะ
เรียนมา เรียนมาเรียนมา
โอ้เป็นเป็นโอ้เรียนมา
โอ
ไปเรียน
มีครู
เลียน
มา
เลยเนาะโอ้
มาเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
สุดยอด
กะ
เพิ่นเรียนมา
เนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ด
คือว่าเราเลียนมาเราก็
นี่เด้อค่ะ
เรียนมา
ถือทุกงวด
ค่ะแล้วถือทุกงวด
แล้วก็เคยได้ฮอดรางวัลที่สี่เนาะพ่อเนาะจ้าแต่แต่ว่าตอนนี้พ่อ
แม่แม่ด้วย
พ่ออยู่อยู่อันอันอยู่ไสจ้านี่ฮาเทีย FC เพิ่นมานี่เจ้าได้มาแวะมาเอารถเอาล่ามาฝากพ่อบอกเพิ่นเนาะ
อยู่อันน้ำตกตาดวิมานทิพย์นี่แหล้ว
น้ำตกตาดวิมานทิพย์
น้ำตกตาดวิมานทิพย์อยู่จังหวัดใดพ่อจ๊ะ
จ้า
จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬเนาะค่ะเนาะ
จังหวัดบึงกาฬ
อาจจะมีคนมาแวะหลินแวะเที่ยว
คือ รับฝากรถเนาะพ่อเนาะรับฝากรถ
รับรับรับฝากรถรับรักษารถ
จุดจุดรับฝากรถเด้อค่ะ
จ้า
อืม
จุดรับฝากรถสามารถมาหาคุณพ่อเราได้เนาะค่ะเนาะ
วิมานทิพย์
ค่ะ คุณพ่อวิรัตเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม
คือว่ามาฝากเราเลย
อืม
อ๋อจ้ะอันตัวขอบคุณคุณพ่อคนหลาย
อ่าอ่าบัดนี้คุณ
ๆ เด้ อ
ครับ
พ่อเขียนเบอร์โทรคุณพ่อไว้
ค่ะขอบคุณ
เชื่อเลขมันเขาสิโอนปัจจุปัจจัยมาให้
ผมผมผมไม่ได้ถือ ผมไม่ได้ถือมือถือเด้อให้แม่แม่ถือเด้อ
อืมครับก็เป็นแนวทาง
อ่าบ่
จ้ะ
ของพอ
ชื่อเบอร์
ขอบคุณ
วิรัต
บ่ได้บ่ค่ะ
หลายๆนะคุณพ่อขอบคุณค่ะพ่อคะขอบคุณนะคะเด้อมื้อนี้
อ่าเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตรเป็นตัวสูตรครับ
เด็กเด็กเด็ก
อ่า ของพอวิรัตนะครับ
เออ
ค่ะ
ผมทางภูลังกาเขาพี่ละ
ค่ะ
ค่
ผู้ร่างกาย
อ่าจะได้ก็
ะ
นะคะท่านผู้ชมโอ้ขอบคุณคุณพ่อนะคะ
ติดตาม อ่าถ้ามักก็ เฮ็ดไปครับบ่มักก็ผ่านก็เป็นเลขแนวทางเด้ออ่าจะได้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจของช่องพร้อม
ค่ะ ค่ะ
กดติดตาม ครับบ้านเฮาเก้าสีนะครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องสิได้เบิ่งแล้วเด้อกลับขึ้นมาเบิ่งอีกได้เด้อค่ะ
อืมผู้กับข้าด้วยนะ
คุณพ่อขอขอบคุณแนวทางเด้อค่ะ
ครับครับครับ
ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครั บ
อ่า
ล่าเด้อ
อื
ล่ากลับเรียน
ม
เออ
สุดท้ายนี่ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่ได้ขึ้นจ้อย
อะอ้ออ้อขอยืมตัวเลขมาโชว์หน่อยลูกอ่า เด้อแนวทางของคุณพ่อวิรัตนี่เด้อค่ะ เด้ออ้ออ้อฝั่งนี้ อ้อเขียนบน บนอ่าจ้ะบนล่างนี่เด้อค่ะตารายละเอียดตามนี้เด้อค่ะ พี่น้องบนล่าง ชอบส่วนตัวนั้นหกแปดเลขเพิ่นนี่ เลขมันจะมีหกมีแปดเท่ากับจับใส่กันตามนี้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด subscribe ให้ช่อง ยายน้อยพารวยเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ